ลูกชายโบชอบเล่นเกมนะคะ โบก็เลยคิดอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะว่าเราเรียนรู้อะไรจากเกมได้บ้าง อย่างแรกนะคะ ในทุกๆเกมเนี่ยจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เราเนี่ยสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าเรามีภารกิจที่จะต้องทำอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นบางเกมนะคะ เราก็จะต้องเอาตัวรอดแล้วก็หลบหนีสัตว์ประหลาดให้ได้นะคะ พร้อมทั้งที่จะต้องหาทางออกเพื่อที่จะเอาชนะเกมนั้นๆให้ได้ ถ้าเราลองเรียนรู้จากเกมตรงนี้แล้วเอาตรงนี้มาใช้กับชีวิตเรานะคะว่าเราลองมีเป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องที่สำคัญสำคัญกับชีวิตนะ ชีวิตเราจะดีขนาดไหนเนาะเราจะได้รู้ว่าเรามีภารกิจอะไรที่จะต้องทำบ้าง เพื่อที่จะให้ไปถึงจุดเป้าหมายในชีวิตจริงของเราแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวไปรับดาก้ากันนะคะ อย่างที่สองนะคะที่เกมเนี่ยสอนเรานะคะก็คือ เวลาที่เราเริ่มเล่นเกมอะค่ะ เราแทบจะไม่มีอะไรเลยนะคะ เราไม่มีพลัง เราไม่มีอาวุธ เราไม่เก่งเลยอะแต่เรามีแค่ใจอะค่ะ ใจที่สู้ว่าเราจะทำยังไงนะ เราถึงจะรอดแล้วเราก็จะสามารถพิชิตสิ่งสิ่งที่เราต้องการได้ในเกมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราใช้ทัศนคตินี้ในการใช้ชีวิตของเรานะคะ มันจะดีมากเลยอะลองคิดดูนะคะว่าถ้าสมมติเราตั้งกฎเกณฑ์ไว้ว่า ถ้าเรามีหนึ่งล้านเราจะเปิดร้านออนไลน์ แต่ให้คิดกลับกันนะว่า ถ้าเราอยู่ในเกมอ่ะเราจะต้องคิดว่าถ้าเราอยากเปิดร้านออนไลน์อ่ะเราสามารถทำอะไรได้วันนี้ เราจะสู้ยังไงกับสิ่งที่เรามีวันนี้แล้วค่อยๆเก็บพลังระหว่างทางนะคะ แค่คิดเปลี่ยนนิดเดียวอ่ะบอกว่าชีวิตเปลี่ยนเลยนะบอกว่าคอนเซปต์นี้สำหรับการใช้ชีวิตในเกมอ่ะมันดีมากเลยถ้าเราจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ มาเจอร้านขนมเกาหลีแถวโรงเรียนดาก้านะคะ เดี๋ยวไปซื้อขนมเกาหลีฝากดาก้ากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะ อ๋อ อันนี้ครีมโซดา อันนี้อะค่ะ สตรอเบอรี่ อันนี้ไส้สตรอเบอรี่
ขอบคุณครับ
อย่างที่สามนะคะ เวลาเราเจออุปสรรคในเกมอ่ะ คือเราต้องสู้เท่านั้นอ่ะ มันก็ไม่ง่ายนะในชีวิตจริงที่เราจะคิดแต่ว่าเราอยากจะสู้ เพราะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกท้อแล้วก็หมดแรงหมดกำลังใจนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติเราลองคิดนะคะว่าเราอาจจะหมดแรงบ้างหรือว่าท้อบ้างในบางครั้งอ่ะ แต่ว่าอย่านานนะแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะ เราก็จะเป็นเหมือนในเกมนะคะ เพราะว่ายิ่งเราสู้อ่ะเราก็จะแกร่งขึ้น เพราะว่าประสบการณ์ที่เราล้มลุกคลุกคลานในนั้นน่ะในเกมหรือว่าในชีวิตจริงอะค่ะ มันจะทำให้เราเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นนะ ทั้งกายแล้วก็ใจนะ เวลาที่ใจเราเข้มแข็งเนี่ยเราก็จะสามารถพาตัวเองอะค่ะ ให้ฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างไปได้นะคะ สวัสดีครับดาก้า
สวัสดีครับ
เรียนสนุกไหมลูก
อืม โอเคครับ
โอเคเหรอลูกงั้นกลับบ้านนะครับ
ครับ
อย่างที่สี่นะคะ เกมเนี่ยจะสอนให้เรารู้จักที่จะวางแผนนะคะว่าเราจะต้องทำอะไรเราก็จะต้องทำยังไงนะคะเราถึงที่จะได้ในสิ่งที่เราอยากได้นะซึ่งหลายๆครั้งในชีวิตอะเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันต้องทำยังไงนะคะแต่ว่าเกมมันสอนให้เรารู้ว่าแค่เราวางแผนแล้วก็เดินไปข้างหน้าทีละนิดทีละนิดอะค่ะมันเป็น baby step อะมันเป็น step เล็กๆอะค่ะที่เราจะทำไปเรื่อยๆทำอย่างต่อเนื่องแล้วมันจะเดินไปข้างหน้าเองแล้วมันจะค่อยๆเห็นภาพชัดขึ้นเองนะคะว่าในที่สุดแล้วอะสิ่งที่เราอยากได้อะมันต้องทำยังไงถึงจะได้สิ่งนั้นมานะคะ อย่างในเกมที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดจากสัตว์เนี่ยนอกจากว่าเราจะต้องหาทางออกแล้วนะคะเราก็จะต้องวางแผนที่จะเข้าไปดูในคอมพิวเตอร์ว่าเขาจะปลดล็อกยังไงทางออกมันถึงจะเปิดให้เราออกไปได้นะคะนี่แหละค่ะนี่คือการวางแผนในเกมที่เราสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็เอามาใช้ในชีวิตจริงได้นะคะอย่างที่ห้านะคะเกมเนี่ยจะทำให้เรามีความหวังนะคะเพราะว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยก็หวังว่าเราจะสามารถชนะมันในเกมได้แล้วก็จะได้รางวัลมาเป็นผลตอบแทนนะคะเราลองคิดดูนะคะว่าถ้าเราคิดแบบนี้ในชีวิตจริงเนี่ยเราคิดว่าเราจะได้รางวัลในสิ่งที่เราฝันหรือว่าอยากได้เนี่ยมันจะทำให้เราอยากลงมือทำแบบเต็มที่ในวันนี้นะคะ นะครับ
ครับ
ถึงเกมมันจะมีข้อดีที่ให้ข้อคิดเราบ้างอะ
ครับ
แต่ว่าดาก้าเล่นนานไม่ได้นะลูกนะ
โอเคครับ
โอเค วันนี้วันศุกร์ให้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเนาะ
ครับ
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ